มิถุนายน 2567 ครับ เทพื้นนะ ใช้ไม้ไผ่ทองไม้ไผ่สีสุกไผ่ทองสีสุก วางพื้น แล้วก็ เทปูนเลยช่างบอกว่า วางแค่นี้ แข็งแรงแล้ว ใช่ไหมช่าง
แข็งแรงครับ
แล้วทำไมไม่ต้องมัดลวดข้างตรงที่มัน
มัน
วางทับกันเพราะอะไร
มันเจ๋งมันเจ๋งมันเนี่ยมันยืด
เพราะว่าปูนมันจะยึดหัวหมดนะครับ
อ๋อเหรอ
มันกันกระแทกเหล้าครับ
อ๋อ
กระแทกเหล้านะครับแต่ไม่ถ้าไม่ได้ใส่ทั้งอย่างมันเด็ดเหล้ากันที่เนี่ยมันจะยึดกันนะครับ
ครับผม คือเขาก็ทำกันอย่างนี้ทั้งนั้นใช่ไหม
ครับใช่ครับ
ชาวบ้านชาวอะไรทำมานานแล้วอย่างนี้
ใช่ครับ
อ๋อพอดีผมไม่เคยเห็น
คนนี้ ถูกเลยครับ
อ๋อ
ไม่ไผ่อะ
แล้วก็ไผ่ก็ตัดมาสดๆเลย
ครับ
ไม่ต้องไผ่แห้ง
ไม่ต้องไผ่แห้งครับ
แล้วมันจะมีมอดมีปลวกไหม
ไม่ไผ่ไม่มีแล้วครับ
ใต้ดินมันมีปลวกแล้วมันจะขึ้นมากินไหม
ไม่ขึ้นแล้วครับ ไม่ขึ้นแล้วน้ำปูนมันซึมอมหมดแล้วครับ
มันยืดไปละมันกินมาได้อะ
มีปูน
เพราะว่า
หมดแล้วครับ
เพราะว่าข้างล่างมันไม่มีปูนก่อนไง แล้วมันก็วางติดดินใช่ไหม
น้ำปูนนี่มันจิ้มลง
น้ำปูน
ซึมลงแล้วครับ
น้ำปูนจะซึมลง
ซึมอมและอมน้ำปื้นดังบนนะครับ
น้ำปูนจิ้มลงไม่มันมาขึ้นไหลผม
อ๋อ มันมีจะมีปลวกพันธุ์ใหม่ชอบกินไผ่ผสมน้ำปูนไหม
วันเราจะอย่างก็จะไม่ มันแห้งนางก็หม้อ
จะมาพูด
คนกลางคนกลางคนกลาง
เนี่ยทำคงกับพ่อ
แล้วเคยไปทุบพื้นบ้านใครที่เขาวางไม้ไผ่แล้วแบบเอ้ยไผ่ก็ยังอยู่เคยเห็นไหม
ไม่เห็นค่ะ
หรอ
แต่เขาก็ทุบนะอันเก่าอันหมอน
มีนะไผ่ก็ยังอยู่ ไม่โดนปลวกกินไม่โดนมอดกิน
โดนจ้ะ
อ๋อ คืออันนี้ถามเพราะว่าผมไม่รู้เนาะ ไม่เคยเห็น แต่ตอนเด็กๆพี่ชายเขาก็เคยทำหน้าบ้านไม้ไผ่นี่แหละ
แต่ก่อนก็ค่อนข้างที่
ชาวบ้านแต่เดิมทำอย่างเงี้ยนะตามวัดตามอะไรนะ แต่ผมตอนบวชปี54ผมอยู่บนดอยดอยปุยวัดดอยปุย มันจะยกสูงหน่อยนะ แล้วก็มัดลวดด้วย
มันนะ
เออทำเหมือนเหล็กเลย
คนเห็นอันยืดปูนอะไร
เหรอ
ใช่เจ้าเพราะว่าถ้าเป็นตาไข่ที่เป็นเด็กมาใส่ได้ใส่ได้เอาลวดมัดไว้ค่ะ แต่ว่าคือว่าอย่างไรคือว่าอันนี้ไม่เอา
อ่าฮะ อืม แต่ก็ดีเหมือนกันไม่เป็นไร
ก็ดีเหมือนกัน เพราะว่ามันคือว่ายืดผลมันไว้
อ๋อ
นะ
แล้วมันก็จะไม่แตกใช่ไหม
ไม่แตกค่ะ
ไม่แก่ครับ
ครับครับ
ยึดไม่ปูนได้
อ๋อ แต่ถ้าไม่มีอ่ะแตก
ถ้าไม่มีอะไรยึดทั้งอย่างเขา
ล้าว
มันจะ พื้นเป็นเรื่องอะไร
อ๋อ
มันจะเพราะว่ามันหลับเลย
อ๋อ ครับครับ
มันจะยึด
ครับผมครับครับ ถามเป็นความรู้นะ
ครับผม
พื้นก็ปูนปอร์ตแลนด์ถูกต้องไหม
ค่ะ ปูนปอร์ตแลนด์ค่ะ
ครับผม
คนแนั้นนั่นที่ตรงนี้
อันนี้ท่อบ่อเกอะ
เมายองว่ามาถึงเนี่ย
นี่นะนี่ก็สร้างเสร็จแล้วนะนี่หลังที่3ข้างหลัง เฮ้ย ก็วางไม้ไผ่สารไผ่ทองสีสุก
โอ้
ต้นนี้เลย
สุดยอด
หรอสุดยอดเลยอ่ะ
โอ้เหล็กยังสู้ไม่ได้
โอ้โหจริงเหรอเพราะอะไรอ่ะ นี่ถามเป็นความรู้ช่างอ๊อดพื้นเมื่อกี้นี้ที่วางไผ่ทองสีสุกเหล็กยังสู้ไม่ได้เนี่ยพื้นเนี่ยนะแทนที่จะวางเหล็กไวนิลนะเหล็กลวดเหล็ก
สู้ไม่ได้เลย 5-6 ปีมาดูมันยังเหมือนเดิมไม้ไผ่
แต่ผมเคยคุยกับหลวงพ่อตอนอยู่บนวัดดอยปูนท่านบอกโอ้
เออ
อยู่ตลอดนะ
เออใช่
ตลอดชีวิตไม่เป็นไรท่านพูดอย่างนี้
ใช่ เป็นไรนานถ้ามันโดนน้ำมันก็ไม่ตาย มันก็เหมือนเดิมอ่ะ
ครับครับ
สุดยอดเลย
เหรอโอ้เพราะว่าอย่างหลวงพ่อื้ท่านก็
พ นอ่ะคนเมื่อก่อนเขาใช้ไม้นี่แหละ
ครับผม นิกเห็นห้องไหม เดี๋ยวไว้เราจะมานั่งสมาธิกัน
อืม นิกรู้ว่าลุงโชคทำ
<laughs> บรรลุธรรม
ใครอ่ะ
พูดเล่นพูดเล่น
เป็นของพี่ชายลุงโชค
ฮะ มืออาชีพ ทำงานกันมาคนละหลายสิบปีแล้วใช่ไหมครับ
ครับใช่ครับ
แรกๆยากไหม
ตอนแรกยากครับ
มีเคยทำแรกๆแล้ว ร้องไห้มีไหม
ไม่เคยร้องไห้ครับ
เรามีแต่หัวเราะ
ครับ
ทำไมมัน
ก่อนมันเคยก็เคยแบบสร้าง ไม่เคย
แบบมีท้อมีไหม
ครับ
มีท้อไหมทำไมตรงนี้ทำยากทำไม่ได้ หรือว่าพอจับทำปุ๊บก็ได้เลย
ได้ครับ ก่อนเคยเป็นกรรมกรครับ
อ๋อ
เมื่อก่อนเคยเป็น
ไปสร้างที่ไหนมาบ้างหลายที่เลย
บริษัทหุ้นจำกัด
อยู่จังหวัดอะไรบ้าง
ลำพูนเชียงใหม่ครับ
อ๋อ
บริษัทหุ้นจำกัดเชียงใหม่ครับ
ก็ไปฝึกงานที่เขา
ครับผม
เขาก็สอนทุกอย่าง
เขาไม่สอนครับก่อนเคยไปตัวเองครับเคยเป็นกรรมกรเขาครับ
ก็เรียนรู้ไป
ครับเรียนรู้รับสร้างใหญ่มาครับ
ดู ลูกพี่ทำยังไงก็ทำตามเขา
ครับผม
งงอะไรก็ถามเขา
ครับผม รักไก่ครับเขาบอกว่าแค่ว่ารักไก่ครับ
รักไก่ อ๋อแล้วพอรักไก่
เขาทำอย่างไรทำอย่างไรโอ้ทำอย่างไร ก่อนไม่เคยจับทำดินเลยครับ
อ๋อ แล้วมีบางคนไม่บอกเทคนิคมีไหม
บางคนเขาบอก
บางคนก็ไม่บอก
ทำแบบนี้ ทำแบบนี้มาอีกนึงครับ ก่อนได้เป็นช่างมันก็มันยากครับ
โอ
คนเรียนหนั้งสืออนุบาลเลยครับ
แล้วลักไก่นี่ได้ลูกเป็ดมาบ้างไหม
รักไก่เขาว่ารักไก่ไม่ได้ แล้วไก่สายตา เขาเป็นสร้างแบบนี้กะสร้างแบบนี้กะเขาเรียกเขาเป็นสร้าง
ช่างชื่ออะไรช่างชื่ออะไรครับผม
ช่างทองครับ
ทำมากี่ปีแล้ว
ผมมา10 กว่าปีแล้วครับ
10 กว่าปี
ครับ
ชอบอะไรในงานก่อสร้างที่สุดครับผม
ไล่ครับ
ชอบทำอะไรมากที่สุดในงานก่อสร้าง
ก็มันคือแล้วแต่งานครับ ถ้ามีอะไรห้องงานติดผ้าติดอะไรก่อสร้างคัดมันอะไรผู้กันเบื้องไล่หมดครับตั้งตะคุบ
หรอ สนุกสุดคือทำอะไร
เนี่ยครับ
ขัดมันทำแล้วสนุกสุดคืออะไร
ลูกสูบอะไรครับ
แบบทำแล้วสนุกอ่ะแบบชอบอ่ะ
สนุกสุด
อ๋อแบบ
สนุกสนุก
เนี่ย
อ๋อแบบชอบว่ะ ก็แล้วแต่งานนะครับ
แล้วแต่งาน
หาแล้วแต่ นั่นแต่เขาได้เข้าโทรสั่งมาเนาะ
อื
ข่าวโทรสั่งมามีงานไอ้นี่เนอะต่อเติมเนอะครับนะ
ม ครับ รับหมดทุกอย่าง
ครับรับหมดนะครับ ต่อเติม
แต่ถ้าเป็นช่างฝีมือค่าแรงจะสูงใช่ไหม
ครับสูงฮะ
ช่างอะไรค่าแรงสูงสุด ปูกระเบื้อง
ผู้กำเมืองคิด
เบื้องก่อสร้าง
มัน
เต่านะ
มันแต่คือว่าคิดตารางเมตรครับ
ถามเมียสลาดีกว่า <laughs> จะรู้ดีช่างอะไรได้ค่าแรงเยอะสุด
มันตารางเมตร
ไม่รู้ค่ะ
ไม่รู้
ได้
ต้องถาม
เพราะว่าคือว่าถ้าเป็น
สลาออส
มันคือว่าสร้าง
ก่อสร้างรับเหมา
อ่า
เป็นผู้รับเหมา
ผู้รับเหมาครับ
มันก็จะรับเหมาตารางเมตรจ้ะ
อื
ที่ตารางเมตรครับ
คิดตารางเมตรจ้ะ
ม อืมแล้วช่างอะไรเล่นตัวมากที่สุด
สร้างสี่ข้างครับ
ช่างอะไรนะ
สร้างสี่ข้างครับ
อะไรหมายถึงอะไร
สร้างสี่ข้างเรียกตัว
อ๋อช่างขี้เกียจ
ช่างขี้เกียจ
เล่นตัวที่สุด
ที่เกต
โดนไล่ออก
ข้างนะครับว่าไล่ออกแล้ว
งานเดียวไล่ออก
เราเนี่ย
ถ้าขี้เกียจนี่มันอยากเล่าแล้ว
สร้างสี่ข้างครับ ที่ทำมาสร้างสี่ข้างครับ
เจ้านายอยากเล่าแล้วขี้ขัน
เออ เคยเจอ เขาทำงานกันอู้อู้
ผม อู้มา ไม่แข็ง
อู้งานใช่ไหมทำน้อยใช่ไหม
ปูนเขาก็นะ
เคยเจอเนาะ
เมื่อวานเปียงเลยนะ ผู้กับเมื่อก่อสร้างมันเจ้าเจ้ากัน
อืม
เปียงเหมือนกันคุณเอากำลังเม็ดว่า
ครับ แล้วช่างขี้ข้านกับช่างขี้เมาอ่ะ
เออฉัน
พวกเดียวกันไหม
ก็มีว่ามันมี
พอเมาจะไม่ค่อยขยันใช่ไหม
คิดกันนะ
ครับ
เขาขยากแล้วเขาคิดกัน
เดี๋ยวเราจะสร้างแล้วที่เรา
ถ้าเมานะมันใครยันตะไหนติขี้อุ
<laughs>
รู้มองขี้อู้
เออ ขี้อุหรือขี้จุ
ขี้อู้
ขี้อุแปลว่าอะไรขี้อุ
มันไก่อูปั๊บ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 
อ๋อขี้อุอ๋อคุยคุยอ่ะคุยเยอะคุยเยอะ
เขากินเขาลอยกินเขาคุยเยอะ
มันขี้คุย
ในงานก็มีกฎห้ามดื่ม <laughs> ดื่มมา
ยังพูดน้อยเยอะ
ดื่มมายกจอบไม่ไหว
ใช่ไหมน่ะ
<laughs>
พอก่อนมันถึง
ก็ที่สวนแม่แตงนะ3 ห้อง ตอนนี้ทำ ก่อสร้างมาคือ หลังคา เสาเทคานพื้น ต่อท่อบ่อเกระ หรือบ่ออุจจาระ นะครับ ห้องเล็กๆนะ ห้องเล็กในป่าใหญ่ อ่ะน้องเงิน
เบอร์โทร ค่ะ
เบอร์โทรไอ้
เบอร์โทรอ้ายกะ
สลา ไม่ใช่ไอ้เป็นน้องสลาออสเบอร์อะไรครับพูดดังๆ
เบอร์0972633481ค่ะ
ครับ ก็มาจ้างกันชวนคนมาจ้างเยอะๆพูดชวนคน
ชวนคนอย่างไรเจ้า
ให้มา ว่าจ้างทำงานเนี่ยก่อสร้างอ่ะ
ให้มาทำเยอะๆให้เปิ้นมาจ้างให้
ให้มาทำเยอะๆ
อ๋อ
เยอะ
ให้
ในว่าให้มาทำก่อสร้างเยอะๆให้
อ่า
อ๋อ
เจียวเยาเจียวโตให้มาเจียวเยาเยอะเว้ย่ให้กระจังเยอะ
ใช ช่างจะได้รวยกันไปด้วยใช่ไหม
จ้า
มีงานเยอะๆใช่ไหมครับ
ค่ะ
ๆครับ
แล้วจะทำทันหรอถ้างานมาเยอะ
ครับแม่น
บอกเป็นอย่าง
ครับ
ไม่เป็นไรใช่ไหม
ตรงนี้มันคนงานเข็มครับเฮีย จะเข้าสวนลำไยกันแฮมเพราะโซนหน้าลำไยนะไปเก็บลำไยกันครับว่าโอ้ครับผม
อ๋อ หน้าลำไยจะพักหยุดกัน
มันจะช้าหน่อยครับ
เดือนไหนเดือนไหน
คนเดือนตุลาเนี่ยครับ เดือนตุลาเนี่ยจะเริ่มเก็บ
นั้นจะสร้างอะไรต้องรีบทำก่อน
ครับมันจะกวด
เดือนตุลาหยุด
ครับ
1 เดือนเลย
ครับเดินลำไยแล้วก็มาหู้ครับเลย
ของในมันเป็นไม้อ๋อมัน
อ๋อ ไปรับงานเก็บลำไย
ครับ แต่บางคนก็มีส่วนเองก็มี
อ๋อต้องไปเก็บขายก่อนเนาะ
ครับ ครับผมนั่นแหละ
ครับครับ
เป็นขายประมาณเดือนปลายนะครับ
ก็คือ1 ปี แล้วสลาออสช่วงหน้าลำไยหยุดเปล่า
ตั้งแต่ไม่หยุด
ถ้ามีก่อสร้างเข้ามาเรื่อยๆก็ไม่อยู่ค่ะ
แต่มันจะไม่หยุด
อ๋อ
ค่ะ
ในงานก็
มันไม่มีสวนลำไย
ครับ
หน้าก็จะมาแล้วลำหน้าแล้วไปเลยลำหน้าแล้ววันที่16 เลยนะเลยลำหน้าแล้ว
ทุ่งนาแหมละนาโล
อ๋อดำนา
นาโลแหม
จ้า
ก็คือ
ถูกหน้าอยาก
ก็ต้องหาช่างที่ไม่ได้ไปดำนาไม่ได้ไปเก็บลำไย อืม
มันก็เตรียมมาเป็นช่วงเป็นช่วงนะครับช่วงหน้าลำไยครับ
แล้วแต่
อืม
มันจะเป็นช่วงเป็นช่วงนะครับ
ครับครับ
ถ้ามาเก็บกับลำไยเน่าแล้ว
ฝากมาได้ก้าน่ะ
ใช่ใช่
นะ
หลังนี้ติดรั้วบ้านภรรยาฝรั่ง อันนี้บ้านสวนที่แม่แตงสร้าง3 หลัง มีตัดท่อ อ๋อ อันนี้คือบ่อเกลอะ ที่จะขุดบ่อ เขาขุดดินขึ้นมา ถมข้างบน ตรงนี้จะเป็นดินขี้เป็ดหน้าดินข้างบนก็จะดำๆบ้างแต่พอไปเห็นไหมเป็นดินเหมือนดินทรายไหมเหนียวเหนียวเวลาน้ำ ท่วมลงเนี่ยมันจะเละเทะเยอะแยะเลยนะดินขี้เป็ด แต่เห็นดินข้างบนอันนี้ก็เป็นดินออกจะ สีดำๆเห็นไหมสีดินจะต่างกัน ก็แล้วแต่ที่นะแต่แถวนี้จะเป็นดินขี้เป็ดซะโดยมากนะ บ้านนี้หลังสวนนะก็จะเป็นการขุดดินประมาณนี้นะครับ นี่วางท่ออย่างนี้ ท่อน่าจะสัก3 หรือ 4 นิ้ว นี่ขุดดินตรงนี้ เพื่อไป ถมข้างบน ไม่ต้องซื้อดินเพิ่มเอาดินรอบๆ นี่ นี่ช่างเขาก็ไหว้เจ้าที่เจ้าทางนะ ตรงต้นทุเรียนที่ผมปลูกไว้นะ ปลูกไว้หลายปีแล้วดินไม่ดีแล้วทำโคกสูงไป มันเลยไม่ค่อยโตนะต้นทุเรียนต้นเนี้ยนะเนี่ย ซื้อมาหลายต้นอยู่ตายไปหลายเพราะว่าช่วงหนึ่ง ป่าภูเขาตะไคร่น้ำมันตันท่อแล้วไม่ว่างไปแก้ไข นะครับ นี่เขาก็มีไวน์ ขนมน้ำส้มนะ ช่างเขาก็ บอกกล่าวเจ้าที่เวลามาทำงานนะ เส้นไหว้
เอาหินมาค่ะ
ตักน้ำออกเลยนะ
เดี๋ยวนี้ผมจักเอาหินมาก็อย่าไปกวนหมดกวนกึ่งเหลียว กวนกึ่งเหลียวหมดละเขาเทหลายเทอย่างเดียว จักหินออกมา เนี่ยก็หินออกมาทำ ก็หินมา ก็หินมาอยู่ทางนี้ เออนะ เขาใส่หลายเท่อย่างเดียวเนอะ ใส่กล้วยหมดใส่ได้ มุมเดียวนะ ใช่มันต้องมาแล้ว
เอา
เอาก้า
เริ่มเจอ ลุงนั่นพูดเลยให้ก็ช่างรู้นะ
เห็นไหมครับมาเห็นน่ะ
มันก็เอาใช่ก็ต้องเอาเลยจ้ะ
ที่เดียวก็ ไปใส่ไปคนเมื่อไหร่มันจะซักออกว่านั่นนักอ่ะ
มันเดี๋ยวให้ ช่วงกำเดี๋ยวมีกะ สั่งเรียกเพื่อนน่ะเพื่อนหมูเรียกที่สูงกว่าไหนขาเพื่อนหมูหมดไหน
ทำยังให้หรอ
พวกมันก็มีดีที่เพื่องไหน
เสร็จแล้ววันนี้ ทุกหลัง เทพื้นทำคานหลังคา
จ้างคนเป็นนั่นแหละ จ้างเนี่ยนะผมแน่นะมันก็